เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเบิ่งหอยเด้อพี่น้อง กลางเว็นนั่นบ่ขึ้นหลายส่ำกลางคืน เพราะฉะนั้นผมสิให้พี่น้องได้เบิ่งช่วงกลางคืนเด้อพี่น้อง นี่ พี่น้องเบิ่งเด้อ หลายแฮง พู้นน่ะ แม่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ อันนี้เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังพี่น้อง มันแม่พันธุ์บ่จักโตดอก ที่เห็นเห็นกันอยู่นี่ นี่พี่น้อง อันนี้แม่พันธุ์พ่อพันธุ์เด้อ มีอยู่ มีแม่ใหญ่อยู่สามสี่ตัว แค่นี้เอง แต่ว่าเขาไข่ตลอดสินะ นี่ คือมันแพร่พันธุ์แบบแบบเร็วแฮงพี่น้อง ก็สาเหตุที่มาเฮ็ดคลิปกลางคืนเนาะพี่น้องก็คืออยากให้ได้เห็นว่ามันหลายแท้บ่ที่ผมเว้านั่น นี่ผมบ่ได้เว้าเป็นพี่น้อง แม่นเบิดเลยนี่ นี่คือลูกหอยเชอรี่ เห็นบ่ เนี่ยก้านบักฮุ่งน่ะพี่น้องเห็นบ่น่ะ มันกินดีคือใบบักฮุ่ง หรือที่เรียกว่าใบมะละกอแห้งไหม แม่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ นี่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 บ่ว่าเป็นเด้อพี่น้อง นี่นี่บ่ได้เว้าเป็นเด้อ อันนี้เป็นซากบัว โอ้ซากกล้วยพี่น้อง เป็นไอ้นี่นะ เป็นเงาเงากล้วยเน่า คือมันก็บ่แม่นเน่าดอก กล้วยที่มันขึ้นหัวแล้วนะ ผมก็เลยว่าเออโยนลงมา ให้เขาได้กินพี่น้องแม่นหมดเลยพูดนะอุ้ย ว่ามันกลางเว็นบ่ค่อยมีพี่น้อง กลางเว็นนี่เขาสิมุดโตไหม เขาสิอำพรางโตกันใหญ่ไวอยู่พี่น้อง มีประมาณโตเท่านิ้วโป้งมือก็มีแล้วพูดนะหลายคักเดี๋ยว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 สิพายางเบิ่งมุมพุ่นโอ้ผมบ่ได้เอาอันใบบักฮุ่งไปไว้อยู่มุมพี่ไหม มุมนี้บ่ท่ามีดอกพี่น้อง เพราะว่า เขาสิไปโฮมโตกันอยู่ทางไอ้ ทางที่มีใบมะละกอไหม เดี๋ยวยางกลับขึ้นพี่น้อง ทางพุ่นกับพอมีอยู่พี่น้องพุ่นนะ พุ่นทางเป็นไฟพุ่นพอมีอยู่ นั่นนะ ปูนา <laughs> ปูนายังลงเรืออยู่พี่น้อง ผมว่าผมแยกออกไปเบิดแล้วเด้ คือก็มีซากอยู่ที่เพิ่น เพิ่นตายนะหอยแม่พันธุ์ คือผมเลี้ยงมาโดนแล้วแต่ว่า แต่ก่อนนะพี่น้องที่มันบ่แพร่นะผมเลี้ยงปลานำแหม ป่านนี้ปลามันกินลูกหอยบัดนี้ นี่เป็น ความรู้เลยพี่น้องที่ผมเลี้ยงมานี่ ผมว่าเอ๊ะเป็นหยังมันคือบ่แพร่ ก็เนื่องจากว่า อัน ปลามันกินพี่น้อง นี่เดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆเลย เต็ม เห็นบ่ โอ้ยมันไก่กับเคลียร์ถุงยางลงไปในนี้ นี่ โอ้ยเว้าเปลี่ยนเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ปุ่นน่ะ ปุ่นน่ะแม่นเบิดเลย โอ้ยหมอนี่มันจุ่มกินหยังเนาะ พี่ น้องเอ้ยบ่ว่า อย่าว่าแต่ อย่าว่าแต่พันเถอะ ผมว่ามัน อีกเดือนหนึ่งผมว่ามันสิมีหม่องอยู่ล่ะ แต่ก็สิมีหม่องระบายอยู่พี่น้องมี ผม สิเฮ็ดบ่อเพิ่มอีก อันนี้บ่อนี่มันห้าเมตรประมาณห้าเมตรกว่าพี่น้อง ประมาณกว้างประมาณ สองเมตรห้าสิบ โอ้ยหอยแม่ บ่ว่าเป็นบ่ว่าเป็นนะพี่น้อง นั่นนะ แม่พันธุ์ มีอยู่บ่จักโตดอกอยู่นี่นี่ สี่โตห้าโตอยู่นี่สี่นี่ อยู่นี่โตหนึ่ง พูดนะ เดี๋ยวมาเบิ่งโซนนี่พี่น้องเบิ่งโซนนี่ อันนี้มองไอ้ กระถัง ผมเอามาไว้ เดี๋ยวผมจะทำทางยกขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งเลย โอ้ย พี่น้อง อุ้ยหลายคักอีหลี พูดนะ การบกมุงพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องฝาก กดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อให้ผู้อื่นได้เห็นนำเนาะ ต้องขอขอบพระคุณเนาะทุกการรับชมเนาะสำหรับคลิปนี้ ผมเนาะขอลงคลิปไว้ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ วิธีการเลี้ยงนี่ง่ายๆเลยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาบอกอีกทีนึง นะครับเนาะสำหรับวันนี้ขอลาตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับราตรีสวัสดีเด้อพี่น้อง